มาแล้วเบล
มาเลยเฮีย
กาแฟกาแฟ กาแฟดำที่บิวชอบ <laughs> โอ้โห
โอ้ยร้อน
ค่อยๆกินค่อยๆกิน
โอ้ยร้อนโอ้ยร้อน
<laughs> ตลกใหญ่แล้วเราเนี่ยนะ
ไม่ได้อยู่กับเฮียเฮียเป็นคนตลกนี่
ดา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 ดีดี
เอ้า
ดีดี
ไอ้ลิศ กลับจากต่างจังหวัดแล้วเหรอวะ
เออว่ะเฮ้ยมึงช่วยโทรถามเมียให้กูหน่อยดิว่ากูกลับมายัง
เฮ้ย
จะบ้าหรือไงเรา
โอ
มึงก็เห็นกูก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย
้
ตีไม่ให้เกียรติคำว่าเฮียเลยนะมึงเนี่ยนะ
ถามได้แม
แม่
่
บุบเลย แล้วเป็นไงบ้างพี่กลับบ้านเป็นไงบ้าง
นี่ได้กลับไปดูไร่ดูสวนได้กลับไปอยู่กับลูกอยู่กับเมียถึงมันจะเป็นเวลาแค่อาทิตย์เดียวนะแต่มันก็มีความสุขที่สุดในชีวิตแล้ว คนไม่มีคู่อ่ะมันไม่รู้หรอก
อืม
นะ
ใครบอกตอนนี้เว้ยข้าเนี่ยเจอเนื้อคู่แล้ว
ฮะ
เฮียเพิ่งจะเจอน้องแค่วันเดียวคิดไปไกลขนาดนั้นเลยเฮีย
ใช่
เดี๋ยว ที่บอกว่าเนื้อคู่อ่ะใครอ่ะ
คือแบบนี้พี่ มีผู้หญิงมาเช่าบ้านเฮียเขาเมื่อวานนี้ ก็แค่นั้นเอง
มันก็คงจะเป็น บุพเพสันนิวาสที่ทำให้เรามาเจอกัน
นี่บุพเพสันนิวาส
โอ้โห
จะบ้าหรือเปล่าเมง มึงเพิ่งเจอน้องเขาแค่วันเดียวนี่นะบอกบุพเพสันนิวาส นี่ไอ้เบาหวาน มึงดูสภาพตัวมึงเองด้วย
ทำไม สภาพกูเป็นยังไง
โอ้โหยังถามกูอีกเหรอ
นี่มึงคอยดูนะ กูจะทำให้น้องมิ้นเนี่ย หลงรักกูให้ได้
โอ้โห
นานแค่ไหนเฮียก็จะรอ ความรักอ่ะมันก็เปรียบเสมือนการเดินทางไกล
เหรอ
กว่าจะถึงหัวใจเนี่ยมันต้องใช้เวลา
แต่น้องก็มีแฟนแล้ว
ฮะ
เฮ้ย ไม่ต้องพูด ตบปากตัวเองเดี๋ยวนี้เลยพูดอย่างเงี้ยน้องมิ้นเขาเสียหายนะเว้ยไอ้ดำอ่ะมันก็แค่คนหลอกลวงเว้ย ไม่ได้เป็นแฟนน้องมิ้นเลย
เดี๋ยวประธานโทษครับเดี๋ยวนะ คือกำลังพูดเรื่องอะไรกันอยู่ครับเนี่ยนี่ผมงงไปหมดแล้วเนี่ย
พี่บิว พี่บิว
อะไรอ้วน
อะไรอ่ะ
เฮียเม้งตายแล้ว
ฮะ
เฮีย
เฮีย
เม้
เม้งตาย
เม้งตาย
งตาย
แล้ว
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 เฮ้ยไม่น่าเลยเห็นกันอยู่แมปเมื่อกี้เลย
เฮียเม้งตายแล้ว
จะร้องทำไมเนี่ยมึงก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย
กูก็นั่งอยู่นี่ไงปากไม่ดีแต่เช้าเลยปากไม่เป็นสิริมงคลมาแช่งเฮียอย่างนี้ได้ไงวะ
ผมไม่ได้แช่งเฮียนะคือเมื่อคืนเนี่ยผมเห็นผมฝัน ว่าเฮียตายจริงๆ
ฝัน
โอ้โหแค่ฝันว่าแต่ ในฝันเนี่ยเฮียเขาตายยังไงวะ
ลักษณะอย่างเงี้ยถูกผัวหมอนวดแทงตาย
กูเลิกเที่ยวนานแล้ว
อย่าให้รู้นะ
ไม่ได้เที่ยวแล้ว ไอ้อ้วน เฮียตายยังไงวะ
คือ
โอ้โหอ้วนมาโคมาคืออะไรเราจะเล่าก็เล่าเลยพี่รอฟังกันอยู่เนี่ย
คือเฮียเม้งเนี่ยกินไวอาก้าแล้วหัวใจวายตายครับ
อ้าว กินไวอาก้าตาย
กินไวอาก้าตาย
โอ้ยอย่างนี้นะเขาเรียกว่าตายแบบอเนจอนาถตายแบบทุเรศทุรังตายแบบทุรนทุรายเหมือนหมูถูกน้ำร้อนลวก กว่าจะขาดใจตายโอ้ย
ใจคอนี่จะให้กูตายให้ได้เลยใช่ไหม
โอ้ยเพื่อนหยอกเพื่อนหยอก
พูดให้กำลังใจกันหน่อยสิวะคนเนี่ยยิ่งกลัวๆอยู่
นี่เอาหน้าเฮียไม่ต้องกลัวหรอกแน่โบราณเขาบอกว่าฝันร้ายจะกลายเป็นดีฝันว่าตายก็จะไม่ตาย
อ๋อเหรอ ฝันว่าตาย จะไม่ตาย
ใช่
แต่ถ้าฝันไม่ตายล่ะ
ตาย
ตาย
โอ้โห นี่มึงจะให้ตายให้ได้เลยใช่ไหม
ไอ้อ้วน คืนนี้นะเอ็งกลับไปนอนแล้วฝันใหม่ฝันว่าไอ้เม้งเนี่ยกินยาไวอาก้าแล้วไม่ตายเพราะหมอนวดที่มันออฟไปนอนด้วยช่วยปฐมพยาบาลเอาไว้ทัน
มันก็ตายอยู่ดีแหละ
ขยันตียังเลยมึงเนี่ย
โอ้
เป็นกำลังใจให้
สวัสดีค่ะทุกคน
คุณพระ แสงแดดที่แยงตายังไม่เท่าความสวยของการดาที่แยงใจ รักนะ
เมื่อกี้ยังรักครอบครัวอยู่เลย
กูทนทานมึงตีกูอีกครั้งกูก็ทนได้
เฮ้ย ไอ้นี่นี่
ไปไปไปพอกันทั้งคู่เลย
ไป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 ไหนก็ไปไป
เดี๋ยวไปกินข้าวละ
ก้างขวางคอเลยพวกมึงเนี่ย น้องมิ้นร่างก่อนจ้ะ
เฮ้ย ไปไหนพี่
กินข้าวก่อน
โอเคโอเคโอเค
เอามอไซค์กูไปไหนวะเนี่ยอ๋อจอดอยู่ตรงนู้น
ไอ้พวกมันคอหอย
ไอ้เชี่ย ที่นมมินเนี่ยนะมึงให้อยู่ใกล้เสกอยู่ฟรีด้วย ส่วนครูเนี่ยไปอยู่นู้นเลยไอ้เหี้ย ให้ครูจ่าย 5,000 บาทพ่อมึงถึงจะจ่ายไอ้อ้วนไอ้ความดันไอ้ทุเรศไอ้เหี้ยในให้ครูจ่ายนะ บ้ามึงคิดว่ามึงเป็นใครวะ แค่มีที่พักมันบ้านนกพิราบเนี่ยจะมานั่งบนไอ้อ้วนความดันเอ้ยผมเอามอเตอร์ไซค์ไปส่งผมหน่อย เฮ้ยอะไรปล่อย
จะออกมาเพ่นพ่านอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวตำรวจจับนะเว้ย
โอ้ผมไม่ใช่คนต่างด้าวดิหลบหนีเข้าเมืองผมกำลังจะทำพาสปอร์ตอะเนี่ยเขาจะถามจับผมเรื่องอะไร โอ้
แล้วพี่จะไปที่ไหนพี่
ผมไปรัชดาไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อะไรของคุณเนี่ย
ถามหน่อย
ถามมาเรื่องอะไร
สถานทูตอินเดียที่อยู่รัชดาวะ
อินเดียพ่อไม่ได้พูดเป็นคนแอฟริการู้จักแอฟริกาไหมกาหน้าประเทศกาหน้า
รู้จักครับ
รู้จักไหม
ครับ
อ้าวงงเสียควาย
เฮ้ย
นี่ไงคนชั้นต่ำก็อย่างเงี้ย
เฮ้ยอะไรมันด่าอย่างเงี้ย
ไปพี่ไป
ก็ไปไม่ต้องมาอยู่แถวๆนี้มันเหม็นขี้หน้าคนอ่ะ
โอ้ยงั้นไม่ต้องอยู่เลย
กูไม่อยู่ก็ได้ยกใจแม่งหลุดเลยดิบ้าเนี่ย
เดินมาดิ
แล้วจะยิงให้ดูเลยให้ดู
เอายิงดิ
โชคดีกูไม่มีปืน
ไปพี่ไป
ไป คนแบบผมไม่อยากคบแบบเนี้ย มันบ้าอำนาจไอ้ควายไอ้อ้วนไอ้ทุเรศ
ไป
ไปโกรธใครมา
เอา เฮ้ยเก่งกาจ ทำไมดูหน้าตาเศร้าๆอ่ะ แล้วนี่จะพาแพรไหมไปไหน
ผมไม่ได้ไปไสเด้อครับ แพรไหมก็ไปคนเดียวครับ
เฮ้ยแล้วพี่ปล่อยให้น้องไปคนเดียวได้ไงไม่เป็นห่วงน้องเหรอ
ว่าเป็นหยังดอกครับ เขาไปกับแม่เขา
ใครอะ
ทำใจไว้
แค่ไหม
สู้ๆเว้ย
เป็นกำลังใจให้นะพี่
แพ้ไหมเขาอยู่กับแม่เขา
ทำใจไว้เก่งกาจ